จากอินโดนีเซีย เนปาล สู่ฟิลิปปินส์ กระแสการต่อต้านคอร์รัปชันกำลังลุกลามทั่วเอเชีย กลางกรุงมะนิลา ชาวฟิลิปปินส์กว่า ห้าหมื่น คน ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษา องค์กรศาสนา บุคคลมีชื่อเสียง รวมถึงแคทรีโอนา เกรย์ มิสยูนิเวิร์ส สองพันสิบแปด ต่างออกมารวมพลังเดินขบวนต่อต้านรัฐบาลประธานาธิบดี บองบองมาร์กอส ประชาชนโกรธแค้นต่อโครงการป้องกันน้ำท่วมเก๊ มูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านล้านเปโซ หรือ หก แสนล้านบาท ที่ถูกโกงโดยไร้การดำเนินการจริง ฟิลิปปินส์เผชิญพายุ มรสุมปีละกว่า ยี่สิบ ลูก แต่ภาษีมหาศาลกลับถูกใช้ไปอย่างสูญเปล่า ตำรวจใช้แก๊สน้ำตาสลายการชุมนุม มีผู้ถูกจับกุมหลายสิบคน นี่คือเสียงของประชาชนที่ไม่ยอมทนต่อการโกงกินบนความทุกข์ยาก และเหตุการณ์ครั้งนี้อาจบานปลายกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในฟิลิปปินส์